แล้วพ่อจะเปิดไฟฉายทำไมล่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องน้องหยกกินแซ่บอีกแล้วนะคะวันนี้แม่น้องหยกมารอบดึกนะคะรอบดึกมืดๆเลยค่ะตอนเย็นๆนะคะเพราะว่าวันนี้ว่างว่างตอนเย็นนะคะก็เลยได้มากินโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูตอนเย็นนะคะ วันนี้แม่น้องหยกก็มีเมนู ต้มปลาดุกนะคะ ต้มใส่ปลาร้าน้ำปลาร้านะคะแบบนัวๆเลยค่ะสดน้ำร้อนๆนะคะก่อนนอนจะได้เจริญอาหารกินข้าวได้เยอะๆนะคะ มาจ้ามากินด้วยกันนะคะแม่น้องหยกซดน้ำก่อนนะคะ อืมอร่อย บางยกพริกผงให้หน่อย พริกผงเอาพริกผงให้หน่อย ใส่พริกผงจะได้นัวเผ็ดๆหน่อยๆอืม ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เจริญอาหารนะคะซดน้ำร้อนๆก่อนนอนแบบแซ่บๆให้อิ่มๆไปเลย อืม ใส่พริกผงลงไป อืมแซ่บแน่ๆแซ่บแน่นอน นี่มันต้องอย่างนี้ ต้องแดงๆแบบนี้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อไม่เอาบางปูนหุบบายพังเมีย อันนี้รอบเย็นนะคะรอบดึกก่อนนอน อร่อย มีแห้งมากเลย แซ่บมากค่ะ ตอนเช้าไม่ว่าง ว่างตอนเย็น ก็เลยได้มากินตอนเย็น ตอนเช้าก็นั่งคิดตั้งนานนะคะ คิดว่าวันนี้จะกินอะไรดีนะ วันๆไม่ได้คิดอะไร คิดแต่เมนูว่าจะทำอะไร จะกินอะไร เมนูนี้พ่อน้องหยกเป็นคนทำนะคะ
เขียวๆหน่อย
เลิกหกบาย
อ่า
<laughs>
บาย
เด็กน้องกินข้าว วันนี้ก็มาแบบสไตล์แบบเพื่อชีวิตนะคะ การแต่งตัวก็บ้านๆนะคะ ธรรมดาธรรมดานะคะ ไม่มีอะไรมากมายง่ายๆค่ะ ต้มแบบนัวๆเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าแซ่บเอาลูกโดดด้วย ลูกโดดด้วย ต้มแบบนี้ต้องมีลูกโดดด้วยอืมชื่นใจ ต้มใส่ไอ้กระชายด้วยค่ะ หอมๆมาเด้อมาเด้อ ปรับแสงปรับอะไรไม่ได้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าสดเลยแต่แม่น้องหยกคิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยอยากถ่ายคลิปไว้มันอาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ่ายตอนดึก แต่ก็มีความตั้งใจอยากจะถ่าย ถ่ายลงคลิปลงอะไร ได้เห็นเพื่อนๆด้วย แล้วก็ได้ได้ดูคลิปตัวเองด้วยแม่น้องหยกขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม มาส่งกำลังใจให้แม่น้องหยกตลอดเลย ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า ที่เข้ามา ขอบคุณมากนะคะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่น้องหยกจะได้เข้าไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะอันนี้เติมข้าวสองจานแล้วค่ะ อร่อยมากสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ แม่น้องหยกอิ่มแล้วค่ะ เติมข้าวไปสองจานนะคะ แต่ว่าแกงเยอะมากเต็มถาดเลย เดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องหยกกินแซ่บด้วยนะคะ ช่องน้องหยกกินแซ่บจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจจะมาดึกหน่อยนะคะ แต่ว่าก็เต็มใจแล้วก็ <laughs> ตั้งใจมากที่จะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ